สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอตำบลสาลิกาอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 41 ตารางวา ขายบ้านพร้อมส่วนผสม ขายยกแปลง 14 ล้านบาท แปลงที่ขายแปลงบ้านหลังนี้ครับ ราคานี้ต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้ มาดูก่อนได้ก่อนครับ บ้านหลังนี้หันหน้า ทิศตะวันออกนะครับ บ้านสร้างได้ 10 ปี โครงสร้างดี สภาพดี ดูแน่นหนาครับ ชั้นล่าง 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ครัว โรงจอดรถได้ 2 คัน ชั้นบน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำในตัว 1ห้องพระ 1 ห้องโถง แล้วต่อระเบียงข้างนอกครับ ชั้น 2 นี่คือทางขึ้นจะเป็นบันไดนะครับ ฝั่งซ้าย จะเป็นสวนมะปรางหวานนะครับ ประมาณ 50 ต้น ผลผลิตตกทุกปี ปีหนึ่งรายได้ประมาณ 300,000 ถึง 5 บาทต่อปีครับ มีต้นทุเรียน 6 ต้นครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ 75 กิโล ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร 12 กิโล ห่างจากแก่งขุนด่านน้ำตกสีกานางรองประมาณ 6 กิโลครับ ห่างจากถนน4เลนเส้น 3049 ประมาณ 500 เมตร ปากทางเข้ามาจะเป็นถนนคอนกรีตมาตลอดทาง อยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านมาตลอดทางครับ บนทางนี้มีรีสอร์ทนะครับ แล้วก็มีร้านอาหาร หากินของง่ายนะครับ อยู่ชุมชนนะครับ บนให้ดูปากทางเข้ามาครับ ตรงนี้นะครับผมที่เห็นทางเข้ามานี่ครับผมก็เป็นตามรูปหน้าโฉนดนะครับ ทางเข้ามานี่คือจะเป็นที่ราบเนินขึ้นเขาขึ้นมาเลยนะครับ เป็นเชิงเขา ทางเข้ามาความกว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ ตรงนี้คือมุมฝั่งซ้าย จะปลูกต้นมะปรางหวานฝั่งซ้ายนะครับ ตัวบ้านจะอยู่มุมฝั่งขวานะครับ ตัวนี้ก็คือบริเวณหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน ตัวนี้คือทุเรียนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่สวน ด้านฝั่งขวา ฝั่งขวานี่คือความยาวนะผมประมาณ 115 เมตร ส่วนด้านหลังนะครับ ความกว้างประมาณ 70 เมตร ส่วนฝั่งซ้ายครับผมอยู่มุมนู้นครับผมประมาณ 60 เมตรนะครับ ตรงแล้วก็หักมุมข้างเคียงนั้นก็จะเป็น ของเพื่อนบ้านนะครับ ผมก็ล้อมรั้วกำแพงแล้วก็ลวดหนามไว้เรียบร้อยนะครับ ให้ชมดูฝั่งซ้ายนะครับ ให้ดูชมสวนนะครับ ต้นไม้เขียวอุดมสมบูรณ์นะครับ ดินดีน้ำดี อุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีมากเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ น่าอยู่นะครับ หรือทำรีสอร์ทหรือทำโฮมสเตย์นะครับ ปลูกต้นไม้เป็นแถวเป็นระเบียบมากเลยนะครับ ต่อสปริงเกอร์ทุกจุดที่อยู่ตามบริเวณตามต้นไม้เลยนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ นี่คือดูแนวฝั่งซ้ายครับ ผมพาชมด้านหลังบ้านก่อนนะครับ ลองเดินไปดูหลังบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลังบ้านนะครับ หลังบ้านทั้งหมดนะครับ หลังบ้านโซนนี้ครับหลังบ้าน ตอนนี้ผมก็จะพาไปชม ไปดูบ้านเลยนะครับ อยู่ใกล้เขานะครับผม อยู่เชิงเขานะครับ บรรยากาศดีมากเลยธรรมชาตินะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ตรงนี้คือชั้นล่างนะครับ ชั้นล่าง ลงจอดรถได้2คันนะครับ ตรงนี้1คันนะครับ ตรงนี้2คันนะครับ มุมนู้นจะเป็นครัวครับ ตรงนี้คือห้องน้ำตรงนี้ห้องนอนห้องที่1ครับมุมมาตรงนี้ห้องที่2นะครับ ตอนนี้ผมก็จะพา ชม ชั้นบนนะครับ ชั้น2นี่คือทางขึ้นเป็นบันไดไม้ครับ บันไดไม้มีไม้แดงไม้มะค่านะครับ ตามผมมานะครับ ขึ้นบ้านมานะครับ เดินขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็คือ เป็นมุมระเบียงต่อเติมครับ ระเบียง ตรงนี้นะครับ จะมองเห็นวิวภูเขาสวยนะครับ ตรงนู้นนะผมจะเป็นเขื่อนขุนด่านครับ ตรงนู้นมองเห็นเขื่อนขุนด่านนะครับ ตรงนี้คือเข้าบ้านมานะครับ นี่คือประตูบ้านเป็นไม้รูปมังกร เข้ามาแล้วครับ ฝั่งซ้าย เข้ามาแล้วจะเป็นห้องใหญ่ครับ เป็นห้องนอนใหญ่ ห้องน้ำในตัวนะครับ พื้นปูนสวยพื้นปูนอย่างดีนะครับ สภาพดีโครงสร้างดีแน่นหนาเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องที่2นะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาอยู่นะครับ ห้องที่2ถัดมาตรงนี้จะเป็น ห้องโถงโล่งๆนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องพักครับ ให้เพื่อนดูเพิ่มปืนกระเบื้องครับ ห้องพักมีแอร์พร้อมครับ แล้วก็เดินมานะครับจะมองเห็นหน้าบ้านนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ สนใจบ้านหลังนี้นะครับ เบอร์โทรของผม 0618822149 นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ แล้วก็ดูคลิปต่อท้ายด้วยนะครับ สวัสดีครับ